สวัสดีตอนเช้านะครับผม ทักทายกันได้นะครับ รบกวนพิมพ์แชทนะครับมาหน่อยครับว่าได้ยินเสียงกับกับภาพหรือเปล่านะฮะ โอเค วันนี้คงไลฟ์ไม่ยาวมากนะครับ เดี๋ยวเป็นไลฟ์สั้นๆนะครับประมาณยี่สิบนาทีนะครับจะพูดถึงหัวข้อที่ ผมตั้งไว้นะครับก็คือวันนี้เราไลฟ์กันตอนเช้านะครับเป็นไลฟ์เฉพาะกิจนิดนึงพอดีผมอยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับก็เลยอยากจะพูดถึงในเรื่องของว่าสมมุติว่าเราตื่นมาในตอนเช้าเนี่ยนะครับมีอะไรบ้างที่ เราเราควรที่จะทำนะครับเพื่อที่จะทำให้สุขภาพของเราดีซึ่งมีด้วยกันห้าอย่างด้วยกันนะครับ ห้าอย่างนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ผมคิดว่า อยากให้ได้ทำในทุกๆวันเนาะมันใช้เวลาไม่นานนะครับแล้วก็ สามารถเอาไปปฏิบัติได้เลยแล้วก็คิดว่ามันทำให้ผมว่าน่าจะทำให้ สุขภาพของคุณเนี่ย หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะนะครับดีขึ้นนะครับดีขึ้นได้เนาะ โอเค โอเคขอบคุณมากครับสวัสดีทักทายตอนเช้าทุกท่านเลยนะครับ โอเคพอดี สัญญาณอินเทอร์เน็ตอาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับแต่ว่าโอเคเห็นพอเห็นหน้าเห็นตากันนะครับอย่าเห็นภาพชัดมากเลยเห็นภาพชัดแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวเห็น สิวนะฮะไม่ดี <laughs> โอเคครับเอ่อแต่ถ้าเสียงโอเคก็ก็ก็โอเคนะนะครับ เดี๋ยวผมลองอ่ะเดี๋ยวผมลองปรับอีกนิดนึงละกันเผื่อภาพจะจะชัดมากขึ้นนะครับ ดูว่าจะจะได้เต็มที่แค่ไหนเนาะ ลอง ฟึบ อ่าโอเคครับ โอเคได้เต็มที่แค่นี้นะครับผมปรับภาพได้ประมาณนี้แหละ อ่า โอเคครับ อึ๊บ อืม อ่ะ ให้เสียงชัดขึ้นอีกนิดนึง ก็ ขออนุญาตเริ่มเลยแล้วกันนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาเพื่อนๆหลายๆคนวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะ ทำงานนะครับ ก็ไม่อยากรบกวนเวลามากนะฮะ สำหรับ ใครที่ไม่ได้ทำงานนะครับ แล้วมีเวลาได้ฟังเนี่ยนะครับ ผมอยากจะให้ ได้แชร์นะครับ เรื่องราวที่ผมจะเล่าให้ฟังในวันนี้ให้กับเพื่อนๆด้วยนะ นะครับ เพราะว่ามัน อย่างที่บอกครับ มัน มันเป็นอะไรที่ผมคิดว่าถ้าเราทำได้ในทุกๆวันเนี่ยนะครับ เล็กๆน้อยๆเนี่ย มันก็จะช่วยทำให้สุขภาพของเราค่อยๆดีขึ้น อาจจะวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ วันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่พอมันสะสมเรื่อยๆ มันก็จะทำให้ สุขภาพของเราในระยะยาวมันดีขึ้นแบบจากหน้ามือเป็นหลังมือได้เลยนะ โอเค สำหรับ ห้า อย่างนะครับ ที่จะช่วยให้เราสุขภาพดีในตอนเช้า นะครับ ข้อแรกเลยนะ หลังจากที่คุณตื่นมานะครับ ลุก ลุกจากที่นอนนะครับ ข้อแรกก็คือคุณควรที่จะ stay away from social from mobile phone นะครับ ก็คือ โทรศัพท์มือถือเนี่ย เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะติดนะครับ ผมก็มองว่า เอ่อ การที่เราอาจจะ ตั้งไว้เลยนะ เราอยากจะอยู่ห่างโทรศัพท์สักประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ตื่นมาเนี่ยไปอยู่กับธรรมชาติก่อนนะครับ แล้วค่อยกลับมาเล่นโทรศัพท์มาดูโซเชียลนู่นนี่นั่นนะครับ เพราะว่าเราไม่อยากให้มันมีเรื่อง negative นะครับ เข้ามาใน ในหัวของเราตั้งแต่เราตื่นมานะครับ ตอนเช้าเราจะค่อนข้างที่จะรับข้อมูลอะไรได้ง่ายมาก เพราะว่า เวลาเรานอนเรามีการจัดเก็บข้อมูลต่างๆ ตอนที่เรานอนนะ เหมือนเวลาคนที่แบบเรียนหนังสือ ถ้าใครที่เรียนหนังสืออ่านหนังสือหนักมากไม่นอนเนี่ย ข้อมูลที่เข้าไปเขาจะไม่ได้ถูกจัดเก็บอย่างเป็นระบบ สุดท้ายเขาก็จะ อาจจะได้ความรู้แต่ว่ามันจะไม่ได้ จำได้ ได้ดีนะครับ ดังนั้นเนี่ยการที่เราตื่นมาแล้วเรารับข้อมูล สิ่งที่เรารับข้อมูลตอนเช้าเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่ร่างกายมันจะจำได้ดีมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ควรที่จะเลือกรับแต่สิ่งดีๆเนาะนะครับ โทรศัพท์ โซเชียลเรื่องต่างๆ เรื่องที่ไม่ดี ผมว่าบาง บางทีมันก็ทำให้เราไขว้เขวนะครับ แล้วก็บางคนก็ ตื่นเช้ามาพอเจอเรื่อง เรื่องราวแย่ๆในโทรศัพท์ก็กลายเป็นว่าวันนั้นก็รู้สึกแย่ไปทั้งวันเลยก็มีนะครับ ฉะนั้นก็พยายาม เลี่ยงนะครับ การ การเสียเวลาไปกับการเล่นโทรศัพท์เนาะตอนเช้านะครับ ข้อที่สองนะครับ ก็คือ คุณควรที่จะพอตื่นมาเนี่ย คุณควรที่จะหาน้ำมาดื่มเลยนะครับ ดื่มน้ำให้ได้สักประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย ซีซี นะนะครับ การดื่มน้ำช่วยได้เยอะมากๆนะครับ โดยเฉพาะน้ำแร่นะฮะ น้ำแร่เนี่ยเป็น อย่างที่บอกครับว่าเวลาที่เรานอน กลางคืนเรานอนเนี่ยเราจะค่อนข้างที่จะ คือเวลาเรานอนคุณต้องเข้าใจว่าเราเหงื่อออกนะ นะครับ เรามีการสูญเสียน้ำนะครับ เรามีการใช้ เมตาบอลิซึมนะครับของน้ำใน ในการเผาผลาญไขมันหรืออะไรก็แต่มีการใช้ น้ำตลอดเวลานะครับ เวลาที่เรานอนเนี่ยเราไม่ได้กินน้ำถูกไหม มันทำให้ร่างกายของเราอยู่ในสภาวะที่ dehydrate หรือว่าขาดน้ำนิดหน่อยนะครับ ซึ่งก็จะทำให้เรา ขาดน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราตื่นมาตื่นนอนขึ้นมาแล้วก็ดื่มน้ำเนี่ยประมาณสัก ห้าร้อย ซีซีเลยเนี่ยก็จะทำให้เรารู้สึก fresh แบบรู้สึกสดชื่นได้นะครับ แล้วก็เป็น start นะครับ start ที่ดีของวันนั้นเลย ถ้าจะให้ดีผมแนะนำอย่างนี้นะครับ ไอ้น้ำ ห้าร้อย ซีซีนะครับ ลองผสมพวกเกลือชมพูเข้าไปด้วยนะครับ ลองผสมพวกแร่ธาตุธรรมชาติเนี่ยเข้าไปด้วย มันจะช่วยให้แบบเรากระปรี้กระเปร่ามากขึ้นนะ แล้วก็ทำให้ตัวกล้ามเนื้อของเรามัน fresh นะครับ พร้อมที่จะ kick up นะครับ ในการที่จะทำงานในในวันนั้น โอเคไหมดื่มน้ำนะครับ อันนี้ข้อที่สองนะ ข้อที่สามนะครับ ก็คือในเรื่องของ การที่ คุณควรที่จะไปเจอแสงแดดนะครับคำว่าเจอแสงแดดในตอนเช้าหลังตื่นนอนเนี่ยของผมหมายความว่าเป็นเป็นการเจอแดด ที่ประมาณสักถ้าเมืองไทยก็ประมาณสักเจ็ดโมงถึงแปดโมงนะครับ เป็นแดดที่ อยู่เป็นแดดที่มีความยาวคลื่นที่ เหมาะสม ซึ่งเหมาะสมเนี่ย จะอยู่ประมาณ กะจากพระอาทิตย์นะประมาณ สิบห้า องศานะครับจากจากแนวเส้นขอบฟ้านะครับ ให้ดูประมาณนี้ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าในลูกตาของเราเนี่ยในลูกตาของเราเนี่ยนะครับ จะมี เซลล์ที่ใช้รับแสงเหล่านี้นะครับ เรียกว่า Melanopsin Retinal Ganglion Cells นะครับ ซึ่งตัว Melanopsin Retinal Ganglion Cell ตรงนี้เนี่ยนะครับเขาไม่ได้ทำหน้าที่รับภาพนะนะครับเขาทำหน้าที่รับภาพด้วยแหละ แต่ว่า อีกหน้าที่หนึ่งก็คือเขาจะเป็นเหมือนกับ นาฬิกานะครับ เป็นเหมือนกับนาฬิกาที่นาฬิกาตัวแม่ที่เอาไว้ตั้งนาฬิกาตัวอื่นๆนะครับ เขาเป็นตัวที่ใช้รับรู้เวลา นะครับว่าเฮ้ยตอนนี้คือตอนเช้า เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเขารู้เวลาปุ๊บเขาก็จะบอกให้ฮอร์โมนต่างๆ ต่อมไร้ท่อต่างๆเนี่ยทำงานตามเวลา อะไรที่ควรทำงานตอนกลางวันก็จะทำงาน อะไรที่ควรจะทำงานตอนคืนก็จะทำงาน เกิดจากการตั้งเวลาตรงนี้ โอเคไหมครับ อ่า ก็ ในส่วนของ Melanopsin Retinal Ganglion Cell ตรงนี้เนี่ยเขาจะ ถูกกระตุ้นได้แค่ความยาวคลื่นที่เหมาะสมเท่านั้นแบบในช่วงเวลาที่เป็นบางช่วงเวลาของวันเท่านั้น ซึ่งก็คืออย่างที่บอกครับประมาณ เจ็ดโมงแปดโมงเช้านะ แล้วก็เอ่อ แล้วก็อีกทีหนึ่งก็จะเป็นตอนเย็น ก็คือตอนที่พระอาทิตย์อยู่ประมาณ สิบห้า องศาจากเส้นขอบฟ้าเหมือนกันนะครับเขาก็จะรับรู้ว่าเฮ้ยอันเนี้ยแดดมันจาก มันมันอยู่ในแนวโน้มที่ที่น้อยลงนะอะไรเงี้ยเขาก็จะรู้ว่าเอ้ยมันเย็นแล้วใกล้ค่ำแล้วนะครับ ใครที่มีปัญหาเรื่องของการนอนหลับ ใครที่มีปัญหาในเรื่องของรู้สึกว่าร่างกายไม่ค่อยมีแรง รู้สึกว่าร่างกายมันรวนๆเนี่ย แสงแดด ในช่วงเวลานี้นะครับจะจะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตื่นเช้ามาโอเคไหมอย่าเพิ่งเล่นโทรศัพท์กินน้ำแล้วก็ออกไปเจอแดดนะครับ อันนี้สามข้อแล้ว แล้วก็ข้อที่สี่นะครับก็คือในเรื่องของเขาเรียกว่าเป็น เป็นการ เขาเรียกว่า นอกเหนือจากการเจอแดดเนี่ยเวลาที่เราออกไปข้างนอกผมแนะนำนะ ให้ grounding ด้วยนะครับ grounding นะครับอันนี้ อาจจะรวมเป็นข้อที่สามแล้วกันรวมรวมกับการเจอแดดเลยผมว่าทำพร้อมๆกันอาจจะดีมากหมายถึงว่าเราถ้าบ้านใครที่มีสนามหญ้าเนาะที่มีแบบเป็นเป็นพื้นที่เป็นพื้นดินเนี่ยนะครับลอง ลองดูดีๆไม่มีมดคันไฟไม่มีมดแดงลองถอดรองเท้านะครับแล้วก็ ยืนบนพื้นเปล่าๆดูเราเรียกว่าการ grounding การ grounding ก็คือโดยโดย สมมุติฐานเนี่ย คือจริงๆเนี่ย มันมีการศึกษาหลายๆตัวนะที่บอกว่าการ grounding ตรงนี้นะครับสามารถช่วยทำให้ไม่ว่าจะเป็นทำคนที่เป็นแผลเบาหวานแผลเบาหวานก็หายเร็วขึ้น นะครับช่วยในเรื่องของการนอนหลับใครที่เป็นโรคนอนไม่หลับการ grounding ก็จะช่วยให้เราเรานอนหลับได้ดีมากขึ้นช่วยลดการอักเสบได้เยอะเลยนะครับหลายๆโรคเลยที่เกี่ยวข้องกับการอักเสบเรื้อรังการ grounding จะช่วยตรงนี้ซึ่ง เขาเชื่อว่าการ grounding หรือว่าการที่เราเอาเท้าเปล่าๆไปเหยียบกับพื้นหญ้านะครับ พื้นดินอะไรพวกนี้นะครับยิ่งถ้ามันมีความชื้นหน่อยก็การ grounding ก็จะดีมากขึ้นนะ นะครับเขาเชื่อว่ามันเป็นการ เอ่อเวลาที่ร่างกายมันมี metabolism เกิดขึ้นบางทีเนี่ยอิเล็กตรอนที่มัน ถูกใช้นะครับมันบางทีมันหลุดออกมาหลุดออกมาหลุดออกมาเรื่อยๆนะครับซึ่งปกติแล้วตัวอิเล็กตรอนเหล่านี้มันต้องมีตัวมารับนะครับหรือว่าเราเรียกว่าพวกอนุมูลอิสระต่างๆเลยมันต้องมีตัวมารับเพื่อที่จะให้อิเล็กตรอนเหล่านี้มันไม่ไปทำลาย พวกเนื้อเยื่อหรือว่าเซลล์ต่างๆนะครับ ดังนั้นเนี่ย การที่เรามี สารต้านอนุมูลอิสระภายในตัวเองอันนี้ก็เป็นตัวช่วยตัวหนึ่งแต่ว่าอีกตัวช่วยตัวหนึ่งก็คือการ grounding เขาเชื่อว่าการ grounding จะเป็นการ transfer หรือว่าถ่ายทอดอิเล็กตรอนเนี่ยนะครับโดยวิธีธรรมชาติเนี่ยให้ออกไปจากร่างกายนะครับ ก็ คือ หลักฐานทางวิชาการอาจจะยังไม่ได้ชัดมากนะแต่ว่าผมมองว่ามันไม่ได้มีข้อเสียนะครับแล้วผมส่วนตัวผมก็ชอบนะ ทำแล้วมันก็รู้สึกดีนะครับก็ ลองลองทำดูนะครับถ้าคุณทำแล้วเขารู้สึกโอเคก็แนะนำเลยนะครับ ต่อมาข้อที่สี่นะครับข้อที่สี่แล้วข้อที่สี่ก็คือสมมติว่าคุณตื่นเช้ามาแล้วคุณไม่รู้สึกหิวเนี่ยนะครับอ ลอง skip breakfast ดูก็คือลอง งดอาหารเช้าดูนะครับถ้าไม่หิวก็ปล่อยไป ยิ่งถ้าใครมีปัญหาเรื่องโรคอ้วนนะครับโรคที่เกี่ยวข้องกับภาวะดื้ออินซูลินต่างๆเบาหวานเนี่ย ก็ skip ไปเลยนะครับลอง skip ดูนะนะครับ เพราะว่า แน่นอนครับว่าเราตอนที่เราตื่นมาเนี่ยร่างกายมันจะมี state ของการเผาไขมันมาตั้งแต่ประมาณตีสองตีสามเนี่ยถ้าใครนอนเวลานอนปกติ แต่ถ้าเรายืดเวลาการเผาไขมันตรงนี้ออกไปอีกมันก็จะช่วยเคลียร์พวกโภชนาการส่วนเกินสิ่งที่เราเก็บไว้ส่วนเกินออกมาได้ได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับได้ค่อนข้างที่จะดี นะฮะ อย่างที่บอกไปครับว่าการ fasting เนี่ยมันมันมันเป็นอะไรที่มีมาหลายพันปีแล้วนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะให้ผลดีในประเทศที่ในคนที่แบบมีอายุยืนหลายร้อยปีส่วนใหญ่การ fasting ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของเขานะครับ breakfast เนี่ยนะครับถามว่าจำเป็นไหม ส่วนตัวผมมองว่าไม่ได้จำเป็นในสำหรับบางคน นะครับ ซึ่งในบางคนที่ติดอาหารเช้าต้องกินอะไรตอนเช้า แล้วรู้สึกว่าแบบหิวมากๆในตอนเช้าเนี่ยผมอยากจะแนะนำว่าควรที่จะปรับให้ร่างกายมันใช้ไขมันให้ได้เก่งๆนะนะครับ ซึ่งการใช้ไขมันให้ได้เก่งๆมันก็จะ ขึ้นอยู่กับคุณภาพอาหารที่เรากิน มันก็จะไปควบคุมฮอร์โมนที่พยายามดึงไขมันนะครับ ให้ให้เราเอาออกมาใช้ในตอนเช้า ถ้าอาหารที่เรากินเนี่ยเป็นฮอร์โมนที่ กระตุ้นฮอเขาเรียกว่าอะไร กระตุ้นฮอร์โมนที่เผาผลาญไขมัน แล้วก็รับยับยั้งพวกฮอร์โมนที่เก็บสะสมไขมัน อย่างเช่นกลุ่มโปรตีนต่างๆนะครับ พวกเนี้ยกลุ่มอาหารกลุ่ม low carb ที่เป็นโปรตีนเยอะๆเนี่ย พวกนี้ก็จะช่วยได้ค่อนข้างที่จะ เยอะนะ ที่จะทำให้ร่างกายของเรามันดึงไขมันออกมาใช้นะครับ ฝึกฝึกร่างกายให้ใช้ไขมัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะไม่ได้รู้สึกว่าแบบหิวจัดๆในตอนเช้านะ โอเคไหมฮะ แล้วก็เราก็จะสามารถแบบ ใช้ความไม่หิวของเราเนี่ยไปการเพิ่มเวลา fasting ของเราหรือว่าการ skip breakfast ดูนะครับ ซึ่งจริงๆกระเพาะของเราอาจจะใช้เวลาจำประมาณ สาม วันนะครับ ประมาณ สาม วัน ซึ่ง ลอง skip breakfast ดูประมาณ สาม วัน แล้วคุณก็จะเริ่มรู้สึกว่าวันถัดไปคุณอาจจะไม่รู้สึกว่ามันมันหิวแล้วแหละนะครับ แต่ว่าถ้าใครที่ไม่ได้มีปัญหาโรคอ้วนหรือว่าอะไร ถ้าจะกินผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะนะครับ ก็กินไป เราก็ใช้ประโยชน์จากการ feeding อะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ข้อที่ ห้า แล้วนะครับ เป็นข้อสุดท้ายนะ ข้อที่ ห้า เนี่ยก็คือ เมื่อกี้พูดถึงว่า skip breakfast ใช่ไหม อันนี้คือพูดถึงว่าถ้าคุณจะ breakfast ก็ควรจะเบรกด้วย เป็นอาหารประเภทที่มีโปรตีนเยอะๆนะครับ โปรตีนสูงๆ เพราะว่า เวลาที่ร่างลำไส้ของเรามันไม่ได้มีสารอาหารตกค้างมาทั้งคืนเนี่ย หรือว่าตอนที่เราก่อนจะ breakfast เขาจะพร้อมมากๆเลยในการที่จะแบบดูดซึมสารอาหารนะครับ ซึ่งการที่เขาดูดซึมสารอาหารในช่วงที่ท้องค่อนข้างที่จะว่างเขาจะดูดซึมได้ค่อนข้างเยอะนะครับ เรากินดีเขาก็จะดูดซึมสิ่งดีๆเข้าไปเยอะ ถ้าเรากิน ไม่ดีเนี่ย อะไรที่ไม่ดีก็จะเข้าไปเยอะเหมือนกัน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณควรจะเอามา breakfast เนี่ย ผมแนะนำนะ ถ้าสมมติว่า เรา priority ตามความสำคัญของสารอาหารเนี่ยตัวแรกก็คือโปรตีน คุณควรที่จะแบบ breakfast ด้วยโปรตีนเป็นหลัก ไม่ว่าคุณจะเป็นสาย low carb หรือว่าคุณเป็นสาย plant based low fat อะไรเงี้ย ควรที่จะเน้นโปรตีนมาก่อน เอาโปรตีนมาก่อน ถ้าเป็น low carb ก็กินเนื้อสัตว์กินไข่อะไรก็ว่าไปนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นสาย low fat เนี่ยนะครับ ก็อาจจะกินพวกเทมเป้ พวกถั่วอะไรพวกเนี้ย เบรกด้วยโปรตีนเป็นหลักนะครับ ซึ่งซึ่งโปรตีนที่ที่มากพอเนี่ย โอเค มันจะพอที่จะ fill fill amino pooling ก็คือเป็นเหมือนสระของอะมิโนที่เราเอาไว้เก็บสะสมเนี่ยในแต่ละวัน แล้วก็ในแต่ละวันเราก็สามารถเอาไปใช้ได้นะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ย ถ้าใครที่ ต้องการที่จะลดไขมันเพิ่มเนี่ยก็ไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องไปใส่ตัวส่วนที่เป็นพลังงานไม่ว่าจะเป็นไขมันหรือว่าคาร์โบไฮเดรตนะครับจริงๆในตัวโปรตีนไม่ว่าจะเป็นโปรตีนจากจากสัตว์หรือว่าจากพืชเขาก็จะมีพลังงานติดมาให้ไว้อยู่แล้วในระดับหนึ่งนะนะครับจริงๆก็ถามว่าพอไหมจริงๆก็พอแหละนะครับถ้าใครไม่ได้แบบผอมๆมากๆอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องไปใส่พวกคาร์โบไฮเดรตหรือว่าใส่พวกไขมันเข้าไปเพิ่มก็ได้นะครับแต่ว่าถ้า breakfast break breakfast เนี่ยแนะนำว่าให้ breakfast ด้วยโปรตีนเป็นหลักยิ่งใครที่แบบมีปัญหาเรื่อง เขาเรียกว่าหิวตอนเช้าเนี่ยแบบ ยิ่งโมโหหิวเลยเนี่ยนะครับการที่คุณฝึกพยายามฝึกร่างกายปรับจูนร่างกายโดยการแบบกินโปรตีนเป็นหลักในตอนเช้าเนี่ยก็จะ ทำให้ ร่างกายของเราเนี่ยใช้ไขมันได้เร็วมากขึ้นแล้วก็ได้เก่งมากขึ้นด้วย นะครับแล้วก็จะทำให้คุณสามารถก้าวข้าม ภาวะโมโหหิวทุกเช้าเนี่ยไปได้เร็วมากขึ้นอย่างที่บอกมันใช้เวลาจำประมาณสามวันบางคนอาจจะนานกว่านั้นแต่ว่าถ้าคุณใช้โปรตีนนะครับเป็นเป็นสารอาหารหลักในการที่คุณเอามาใช้ breakfast เนี่ย แน่นอนว่า work นะครับดีดีดีแน่นอนนะครับ นี่แหละก็คือเป็นห้าข้อเนี่ยที่แบบ ผมมองว่ามันเป็นอะไรที่ไม่ได้ต้องต้องฝืนทำมากนะคุณสามารถทำได้ในทุกๆวันแล้วก็ เอ่อ impact กับผลลัพธ์ เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการลดน้ำหนักการรักษาเบาหวานนะครับหรือว่าการ อะไรก็ตามที่อยากจะทำให้คุณสุขภาพดีขึ้นเนี่ยนะครับตื่นมาเนี่ยจินตนาการนะคุณลืมตาขึ้นมาจากเตียงลืมตาขึ้นมาปุ๊บ นะครับเห็นโทรศัพท์แล้วอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปจับมันนะครับเดินลงไปหน้าบ้านเดินลงไปที่สวนในบ้านก่อนนะครับไปยืนชื่นชมธรรมชาตินะครับดูดูดูท้องฟ้านะครับ ไม่ต้องไม่ต้องมองพระอาทิตย์ตรงๆก็ได้แค่แบบมันมีแสงแบบนั้นเนี่ยนะครับก็โอเคครับรับแสงประมาณสักสิบห้านาทีถึงครึ่งชั่วโมงเนี่ยนะครับแล้วก็ถอดรองเท้านะครับเดิน ในบริเวณพื้นที่มันเป็นธรรมชาติหน่อย นะครับใครที่เป็นสังคมคนเมืองอยู่กรุงเทพก็จะลำบากนิดนึงนะ นะครับ ก็ไม่เป็นไรเอาเท่าที่ได้ นะครับแล้วก็ไปหาน้ำมากินสักประมาณสัก ห้าร้อยซีซีนะครับหรืออาจจะกินตั้งแต่แบบใครบางคนอาจจะมีขวดน้ำวางไว้ที่หัวเตียงอาจจะตื่นมาปุ๊บก็ก็ทานเลยก็ได้ นะครับแล้วก็ นั่นแหละฮะถ้าไม่หิวก็อาจจะ skip breakfast ไปนะครับถ้าถ้าคุณไม่ได้แบบต้องการที่จะเพิ่มน้ำหนักก็ skip ไปก็ได้นะครับแล้วก็ ถ้าคุณ breakfast แนะนำว่าให้เบรกสารอาหารที่มีความเข้มข้นของสารอาหารสูงๆก็คือมีโปรตีนเป็นหลัก เนาะจริงๆในทุกๆมื้อผมก็จะเน้นย้ำในเรื่องของการทานโปรตีนอยู่แล้วแต่ว่า ถ้าเป็นมื้อเช้าที่ breakfast เนี่ยผมว่าโปรตีนคุณทานได้แบบเยอะมากๆเลยนะครับเยอะมากๆเลยยิ่งถ้าใครที่แบบอยู่ในช่วงที่กำลังอยากจะลดน้ำหนักอยู่อยากอยู่อยู่ในช่วงที่กำลังแบบลดเบาหวานอยู่นี่แหละนะครับคุณยิ่งต้องโฟกัสในเรื่องของโปรตีน เป็นหลัก โอเคไหมนะครับ ทีนี้เนี่ย มีอีก เรื่อง เล็กๆนะครับ เรื่องหนึ่งก็คือที่คนที่เป็นเบาหวานอาจจะกังวลนะครับ ว่าตื่นเช้ามาเราจำเป็นจะต้องตรวจน้ำตาลไหมนะครับ ผมมองว่าใครที่เป็นเบาหวานอยู่นะครับ แล้ว การที่จะตรวจน้ำตาลตอนเช้านะครับ ถ้าคุณปรับอาหารอยู่ ผมมองว่าไม่จำเป็นนะ ส่วนตัวมองว่าไม่จำเป็น ยกเว้นว่าเวลาคุณไปหาหมอเขาจะต้องเขาต้องการดูอะไรเงี้ยก็ก็ได้นะ ส่วนตัวผมมองว่าไม่จำเป็น เพราะว่า น้ำตาลเช้าเนี่ยมันมีผล มาจากน้ำตาลภายในที่เราสร้างขึ้นมาเองด้วย ดังนั้นเนี่ย ถามว่าเราเรารู้ว่าน้ำตาลมันเท่าไหร่ แต่ว่าเราคงไปทำอะไรมันไม่ได้ พอนึกออกไหมฮะ สมมติว่าเจาะมาแล้ว เจอภาวะที่เรียกว่า Dawn phenomenon Dawn phenomenon คือ น้ำตาลของเรามันสูงแบบสูงเองโดยที่โดยที่เราไม่ได้กินอะไรนะครับ เพราะว่าร่างกายมันพยายามทำให้ตัวเองตื่นตัว นะครับ ซึ่งน้ำตาลอาจจะสูงจนจนเกินเกณฑ์ที่ที่ผมตั้งไว้หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ ถ้ามันสูงถามว่าเราทำอะไรได้ไหมเราก็ทำอะไรไม่ได้เครียดเปล่าๆนะครับ ซึ่ง Dawn phenomenon ตรงนี้ถ้าเราจะรักษาน้ำตาลเช้า ที่มันสูงทั้งๆที่เรากินอาหารดี มันใช้เวลานะครับ สิ่งที่ใช้รักษา Dawn phenomenon คือเวลา ผมตอบได้คำนี้คำเดียวเลยต้องใช้เวลานะครับ แล้วก็ อาจจะใช้พวกการออกกำลังกายในลักษณะที่เป็น weight training อะไรอื่นๆด้วยนะครับ ก็ต้องเพิ่มกล้ามเนื้อมันถึงจะช่วยในเรื่องของ Dawn phenomenon เพราะว่ามีหลายๆคนที่แบบ inbox เข้ามาค่อนข้างเยอะในเรื่องของความกังวลเกี่ยวกับภาวะน้ำตาลในเลือดตอนเช้าที่ที่สูงทั้งๆที่แบบเขากินนะเขาคุมอาหารดีเนี่ย ก็ นี่แหละครับ ผมเอามาตอบในนี้นะว่าก็คือเราต้องใช้ให้เวลามันหน่อยนะครับ เราแค่ดูว่าเวลาที่เรากินอาหาร เข้าไปน้ำตาลมันไม่ควรมากจากน้ำตาลแฝงที่อยู่ในอาหาร อันนี้แค่นี้คือสิ่งที่เราแค่ต้องโฟกัสก็พอส่วนน้ำตาลเช้าผมมองว่าไม่ต้องไปโฟกัสมันหรอกนะครับไม่ต้องไปตรวจก็ได้ นะครับ ถ้าจะตรวจจริงๆอ่ะก็ควรกินข้าว อันนั้นอาจจะดีมากกว่า ดีมากกว่าตื่นมาแล้ว นะครับ ลองทำแบบนี้ดูลองหลังที่คุณกินข้าวเสร็จแล้วแต่อะไรก็ว่าไป จะไปเจาะก่อนนอนอะไรก็ว่าไปนะครับ อันนี้คือคือ Dawn pheno นะครับก็ ไป weight นะไปเพิ่มกล้ามเนื้อนะครับ แล้วก็ นะครับ fasting ให้เป็นนิสัย ผสมสะสมแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้ว Dawn phenomenon ของคุณจะดีขึ้นเอง นะครับ หลังจากที่กล้ามเนื้อของคุณมันสามารถแบบเป็นฟองน้ำที่ดีทำตัวเป็นฟองน้ำที่ ดีในการดูดน้ำตาลเนี่ยก็จะโอเคนะครับ เอ่อ คิดว่า น่าจะเป็นตอนเช้าที่เอ่อ ไม่ได้อยากจะใส่เนื้อหาอะไรมากนะครับ วันนี้ ผมขออนุญาตดูคอมเมนต์นิดนึงนะครับเผื่อมีเผื่อใครมีคำถาม ก็มีแค่นี้แหละนะฮะ โอเค ชึบขออนุญาตโชว์คำถามนิดนึงนะครับ ถ้ามื้อสุดท้าย ตอนมื้อเที่ยงการเผาไขมันจะเริ่มตอนเย็นเลยหรือเปล่าแล้วค่อยตื่นมาทานตอนเช้าจริงๆก็ได้ครับ ก็จริงๆถ้า fast ถ้าถ้าสมมติสมมติว่าเรากินถ้าสมมติว่าเรากินโภชนาการที่เป็น low carb นะครับไม่ได้กิน carb เยอะนะครับการเผาไขมันมันจะเข้าเข้าได้เร็วค่อนข้างที่จะเร็วนะครับการเข้าสู่ state ketosis ก็จะค่อนข้าง เร็วกว่าใช้เวลาสั้นกว่าบางคนอาจจะเข้าตั้งแต่สี่ชั่วโมงหลังจากกินเลยก็ได้บางคนอาจจะเข้าที่ประมาณสักแปดชั่วโมงสิบชั่วโมงขึ้นอยู่กับว่ากล้ามเนื้อที่เขามีด้วย นะครับ ฉะนั้นเนี่ย ยังไงก็ได้นะครับก็คือส่วนตัวแล้วผมมองว่าถ้าคุณนับชั่วโมง fast ช่วงที่ยาวที่สุดเนี่ยควรที่จะมีอย่างน้อยสิบหกชั่วโมงขึ้นไป นะครับ จะมากกว่านั้นก็แล้วแต่นะครับอย่างที่บอกถ้าคุณ กินมื้อเที่ยงแล้วก็ยาวเลย ตื่นเช้ามาเนี่ยถ้าตอนเช้าคุณไม่หิว แล้วสมมุติว่าตอนนั้นโจทย์ของคุณคือคุณอยากจะลดลดไขมันส่วนเกินอีกก็อาจจะ เพิ่มชั่วโมง fast ไปต่อก็ได้นะนะครับก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าคุณจะ break fast ก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่เหมือนกันนะครับถ้า ถ้าสมมุติว่าคุณพอใจกับผลลัพธ์ที่คุณมีแล้วคุณก็ break fast ไปก็ได้ นะครับแล้วแต่แล้วแต่คนเนาะ ไม่ได้ซีเรียสเลยนะครับไม่ต้องเป็นซีเรียสเรื่องพวกนี้ มาก โอเคถ้าออกกำลังกายไม่ได้หลังผ่าผ่าหลังผ่าตัดมาใช่ไหมครับ อ่าจริงๆ การผ่าตัดก็เป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งอะเนาะนะครับคนคนหนึ่งเข้ารับการผ่าตัดอะไรสักอย่างหนึ่งอะเขาจะมีปัญหาในเรื่องของ เขาเรียกว่า atrophy of unused คือหมายความว่ากล้ามเนื้อมันไม่ได้ขยับ นะครับ แล้วมันก็จะฝ่อลง เพราะฉะนั้นถ้าหลังผ่ามาก็ต้องรอให้มันหายก่อนมันไม่มีทางเลือกอื่นรอให้แผลหายรอให้เราสามารถ ขยับนู่นนี่นั่นได้อยู่ นะครับพอทุกอย่างเริ่มดีขึ้นเนี่ยเราก็ค่อยๆเริ่มจากการ move กล้ามเนื้อให้ได้มากที่สุดก่อนนะครับแล้วแล้วพอทุกอย่างมันเริ่มเข้าที่เข้าทางนะครับเราก็อาจจะ ปรึกษาเทรนเนอร์หรือว่าใครก็ที่เขามีความรู้ในเรื่องของการในเรื่องของสรีรวิทยาในเรื่องของการเคลื่อนไหวครับ เลือกท่าออกกำลังกายที่มันเหมาะสมกับเรา แล้วเราก็ฝึกนะนั่นแหละนะครับฝึกเอา โอเค ดื่มกาแฟดำ อีกรอบหลังสิบนาที หลังอีกอีกรอบหลังอีกสิบนาทีทุกวัน ทานสิบโมงผมว่าไม่มีปัญหานะก็คือทานได้ครับถ้าคุณไม่ได้มีปัญหาเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับคาเฟอีนนะก็ก็กินได้ นะครับไม่ได้ส่งผลอะไรมากมาย โอเคครับผมก็ มีประมาณนี้สั้นๆวันนี้ก็เป็น Live พิเศษพอดีตอน นะครับ เดี๋ยวก็มาพิมพ์ตอบทีหลังเนาะวันนี้ ก็แยกย้ายกัน ทำงาน นะครับ เอฟ นะครับ ผมหมอทีมขอบ๊ายบาย